สวัสดีค่ะวันนี้มันเล่นเกมด่านผี
สวัสดีค่ะ วันนี้ไจ่ไจ๋จะชวนมาเล่นเกมผีแล้วเนี่ย ผีอะไรไม่รู้เนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยมืดด้วยอ้าวห้องส้วม มีไฟฉายด้วยนะ เราไปเล่นกันเลยไหนใครเล่นเกมนี้เข้ามาบอกได้นะ จะได้เล่นด้วยกันน้ำเนินแอร์ได้ไหมนะ เดินกันสองสามคนนี้เป็นแถวๆได้ไหม
เดี๋ยวมันเล่นได้แค่สองคนได้
อ๋อเหรอ นะใครอะเล่นใครเล่นอยู่ด้วยกันมาเล่นกับไจ่ไจ๋ได้นะครัช
ควานนี่
ครัชนี่ นี่มัน เป็นโรงพยาบาล
ไม่เอาไม่
อยู่ดีๆคนเรามันจะเข้าไปในโรงพยาบาลร้างทำไมอ่ะ
มาเมลเราแอบได้นะ
เออนอนไปเลยพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยออกไป <laughs> ทำอะไรเนี่ยให้ยกเตียงเหรอ
แอบได้
แอบใครก่อนก็มันไม่มีคนใช่ไหม
แอบผีไง
แล้วเห็นหรือยังอะผีไหนอะ
เดี๋ยวฮะ ปัด
เคยเห็นสักตัวมั้งยัง
เคยเห็นแต่ ว่าจะเคยเห็น จะ โคยอะไร เอาไปกัน จะให้ เคยเห็นเขาเล่นเกมผีใช่ไหม แล้วก็ จะเห็นเขาเจอเอเคอยู่
นี่อะไรอ่ะ บนชั้นคืออะไรอ่ะ
บู
บนชั้นมีอะไรเผื่อหยิบอะไรมาใช้ได้ เนี่ยคืออะไรอ่ะไม่หยิบขึ้นมาเหรอ
เมื่อกี้จะอยากก็ว่าจะขายคุณใจไปแล้ว
ไปงั้นออกไปจากที่นี่เหอะต้องออกไปข้างนอกไหม
ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาจะอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล
อ้าวทำไมอ่ะ
จะออกไปไหมอ่ะ
เออแล้วจะอยู่ทำไมตรงนี้ก่อน
เป็นโรงผียายาบา พี่อันนี้ เฮ้ย ที่ เห็นเสียงอะไรมาจะอยากเห็นผีมาเสียงอ่ะ
ไหนเสียง
ไปดังๆก่อน
<laughs>
อุ้ย
เสียงมันเป็นแบบไหนล่ะ
เติมถ่านมันต้องเติมถ่านหรือไม่เติม มันต้องเติมแต่ว่ามันไม่ต้องหาหรือต้องหาถ่านอ่ะ
ก็คงต้องหาถ้ามันขึ้นแบบเนี้ย
หาใช่ไหม
อืม ดี
อะไรจะอยากกด
โอ้ยตกใจเอง ออกไปเธออยู่ทำไมตรงนี้เนี่ย
เผลอหัวเองมันมี
ออกไปจากตึกนี้เถอะ
หัวเอง บัวเองอ่ะมันมี
ไปแล้ว ออกไป
เดี๋ยวขอเริ่มใหม่ถ่ายจะหมด
เอา อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ มีเริ่มจากป่าหรือเริ่มจากที่ห้องด้วย
ยังไม่มีจัง
อ๋อยังไม่ได้เขาล็อกอยู่ต้องเริ่มที่ห้องนี้อ่ะเข้าไป
ตรงนี้ได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ นี่ไม่ใช่ต้องเข้านี้ เล่นเงี้ยอย่ากลัวถ้ากลัวไม่ต้องเล่น
มันมีเผลอเอง
ไป
ลุย
ไป
ลุยในโลกนี้
ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง ลุย
นี่ไงไฟฉายอยู่ตรงนี้
ไปเลยครัช
ขอเก็บไฟฉายก่อนนะ แล้วก็
มืดเหลือเกิน
ไม่เป็นไรมีไฟฉายอยู่ ไม่โอเค
นี่ไงนี่ไงหยิบเลยหยิบเลย เข็มเอาไว้แทงผี
บ้าหรือเปล่า
มีอะไร มีอะไรอีก ขนไปให้หมด กระเป๋าที่เยอะ มีอะไรสู้มันได้สู้ให้หมด
คิดเอาไว้ชีนมามีแหละ
ไปเอาไป ลุย
ขอหาคุณแจ็คก่อนนะ คุณแจ๋
นั่นไงนั่นไง
เย็บ
แล้วก็ไม่ส่องละมืดมองไม่เห็น ไม่รู้เรื่อง
ตั้งเพลงดิ ตั้งเพลงก่อน เช็ดตรงนี้ก่อนเมื่อกี้เห็น
ไปลุยเลย เปิด ประตูกระแทกหน้าตัวเอง ไป ออกไปได้แล้ว
เดี๋ยวมันก็เจอผี
เอาก็เล่นเกมผีก็ต้องเจอผีสิ ไม่เล่นเกมผีก็ไปเล่นเกมปลูกต้นไม้
ต้องเอาค้อนเหรอใช่ไหม
ไม่ได้หรอกก็แสดงเขาไม่ให้เดินทางนี้ไปอีกทางนึง
รีบ เฮ้ย
เปิดไม่ได้ ล็อก
ล็อก
ล็อกนี่หว่า พระเจ้า
พระเจ้ากล้วยทอด
เจ้าจอร์จทอดไม่ทัน
พระเจ้า มันมืดจัดอ่ะ
อืม
ในโรง
งงเลย
พยาบาลนี้เขาไม่เปิดไฟเหรอวะ
นี่ไงไฟ พูดว่านะ ก็โดน
อย่าพูดวะ อะไรไม่ได้พูด
บาย ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ไปปิดประตูก่อนเดี๋ยวผีเข้ามา
อืม
ถ้าทำ
เฮ้ย โอ้ตกใจโถส้วม
ว่าเป็นเพชร
นึกว่าหัวผี
หัวผีเข้ามา
อืม
เปิด ไฟทอเลตเนี่ยไฟเลต
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะโรงพยาบาลเนี้ย
เราต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดกา อุ๊ยอะไรอ่ะผ่านแล้ว
เป๊ปซี่อ่ะ อ้าว เอาไว้เคลี้ยงผีไง เก็บไป เก็บอะไรได้ก็เก็บเก็บไป
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเอาไว้เครื่องผีใช่ไหม
อืม
แต่ผีมาเข้ามาเดี๋ยวจะโดนตี
ไม่เล่นแล้วไม่เห็นมีผีเลยอ่ะ เอ้า เข็มเข็ม
ขึ้นฉีดยา
อืม
เอาไว้ฉีดผี
อืม
ฉีดน้ำ ฉีดมามิแหละ เขียนเอาไว้ฉีดผี ทำไมมันล้มไปแล้ว
จะมันเถอะนะจะมาเก็บของเก่าขายหรือไง
เอามาขายคนไง เฮ้ย
เรามาเพื่อล่าท้าผี ดังนั้นเราต้องหาผีให้เจอ
เฮ้ย ไหนอันอยู่อะไร
โผล่หน้าออกมาแซ่
จะคุย จะเคว้งผี จะเคว้งผี เนี่ยเอาขวดนี้เอาเคว้งผีเลย
เออ ไหนๆก็ไม่ได้ไปเกิดแล้วทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยแล้วออกมา
ฉันไม่กลัวผี ไม่กลัวผีหรอก กลัวตาเนี่ยเดี๋ยวเอาอันนี้มันโยนใส่เลย ใช่ไหมหมาแม่
เอ้า
หามันโยนไหน เอาไหน
อืใส่เจอผีขี้อายซะแล้วมั้งเนี่ย
ผีขี้เหนียว ผีขี้เหนียวอ่ะ เขาเปิดไฟแล้วเหรอ เดิน
ไหน
มาดูไหน เอาขวดไปฟาดเลย
เอา ตัวอะไรอ่ะ น้ำมาสิ ว้าย อุ้ยตกใจเครื่องมันฆ่ามันทำไง เอาไฟส่องมันให้ตาย
ควรเป็นไง อ่ะไม่เอา
หนีไปหนีไป หนีไปต่อหนีไป
ไม่เอา